7หัวใจสำคัญ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ในแบบที่ไม่ต้องแข่งกับใคร 1. กล้าที่จะเป็นในแบบของตัวเอง บางครั้ง ความสำเร็จเริ่มต้นแค่จากการ ไม่พยายามเหมือนใคร เราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด แต่แค่จริงใจกับสิ่งที่ทำก็มีค่ามากพอแล้ว 2. ซื่อสัตย์กับใจ มากกว่าแผนการ วางแผนดีแค่ไหน ถ้าใจไม่อยู่ด้วย มันก็ไปไม่รอด ลองฟังใจตัวเองบ้าง บางทีสิ่งที่ต้องเปลี่ยน อาจไม่ใช่แผน แต่คือเหตุผลที่ทำ 3. ทำเงียบๆ แต่มั่นคง ไม่ต้องรีบบอกใคร ว่าเรากำลังพยายาม ปล่อยให้สิ่งที่ทำค่อยๆพูดแทนเราทีละนิด 4. อย่าเอาเวลาไปเปรียบเทียบ ให้เอามาเรียนรู้แทน ทุกคนมีเส้นทางไม่เหมือนกัน เรามีสิ่งที่เขาไม่มี และเขาก็มีสิ่งที่เราไม่ต้องมี 5. วางสิ่งที่หมดเวลา อย่างอ่อนโยน ไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว แค่มันถึงเวลาแล้ว ที่ต้องปล่อย เพื่อให้มือเราว่าง พอจะรับอะไรใหม่ๆ 6. เริ่ม แม้ยังไม่พร้อม บางสิ่งจะไม่มีวันเริ่มเลย ถ้าเรารอให้ทุกอย่างชัดเจน แต่ถ้าเริ่มก่อน แล้วค่อยเรียนรู้ เส้นทางมันจะค่อยๆเปิดเองทุกครั้ง 7. อยู่ใกล้คนที่มองเห็น ความพยายามของเรา แม้ในวันที่เราดูธรรมดาที่สุด เพราะคนแบบนั้น จะเตือนให้เราจำได้ว่า เรามีคุณค่า ตั้งแต่ก่อนประสบความสำเร็จด้วยซ้ำ อย่าลืมกดติดตาม อยู่กับป้าเดี๋ยวใจก็ดีขึ้นไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ